สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ ก็คลิปนี้เป็นการงานกับการเงินประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ก่อนจะเริ่มอ่านอยากฝากก่อนเลยว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิป ซีรีส์ไตรมาส 3 นะคะ ซึ่งจะเจาะประเด็นเฉพาะเรื่องดีและเรื่องร้ายในไตรมาส 3 ไตรมาส 3 ก็คือกรกฎาสิงหากันยานะคะ เป็นภาพรวมกว้างๆ แต่บอกเลยว่าถ้าฟังเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นชีวิตของเราชัดขึ้น ยิ่งเอามาฟังพร้อมคลิปการงานการเงินความรักสุขภาพในแต่ละเดือนเนี่ย มันก็จะเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองไปฟังกันคลิปออกไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ หน้าไพ่ที่ทุกคนมองเห็นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของการงาน ส่วนการเงินคือตรงนี้พี่หมอก็หยิบไว้แล้วเหมือนกันที่ตัดสินใจหยิบเนี่ย เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลากับการมานั่งสับไพ่แล้วก็หยิบไประหว่างทางนะคะ ก็เลยแบบสับแล้วหยิบเอาไว้เลยดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหงายทีเดียว แต่ว่าไพ่การงานเนี่ยหงายแล้วนะคะ ก็จะมีไพ่ อัศวินเหรียญค่ะ 9 เหรียญ 3 เหรียญ คิงดาบ 1 เหรียญ 1 ถ้วย อัศวินไม้ 10 เหรียญ Tower แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่ 8 ถ้วย โอเคมา เรามาเริ่มการงานนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่หมอขอดูก่อนว่าพี่หมอเรียงไพ่แล้วพี่ยังไม่ได้เช็คหน้ากล้องเลย มันเบี้ยวไหม อ่ะ ขอจับนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มานะ มันจะได้สวยงาม <laughs> นะคะ สำหรับการงานเริ่มจาก คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานออฟฟิศนะคะ มาดูกันก่อนเลยว่างานประจำในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกว่าช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ นะ ข้อดีมันก็คือ ข้อดีเนี่ยมองว่ามันก็คือเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเลย เอาจริงๆเดือนนี้ หลายๆคนรู้สึกว่างานเดือนนี้มันไปช้าๆ ไม่รีบไม่ร้อน ค่อยเป็นค่อยไป ข้อดีก็คือไม่มีดราม่า นะ ไม่มีดราม่า ไม่มี อะไรที่มันแบบ toxic มากมายนัก แต่เดี๋ยวมันจะมีประเด็นอุปสรรคอยู่ช่วงท้ายเดือน แต่ถ้ามองแบบรวมๆทั้งเดือนเนี่ย มองว่ามันก็จะผ่านไปแบบ เรื่อยๆ <laughs> ไปแบบเอื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาเท่าไหร่ค่ะ แต่มันก็มีโอกาสค่ะ ที่มีเกณฑ์ของการได้โปรเจกต์ใหม่ การได้เริ่มอะไรใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ ตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ย แต่มันยังไม่ได้หวือหวาอยู่ดีอ่ะ ไม่ได้มองเห็นความตื่นเต้นอะไรเลยในชาวลัคนาราศีเมถุน อย่างมากก็แค่แบบ อุ้ย เปลี่ยนงานหรอ แบบมีแวบนึง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ มันเป็นเหมือนสิ่งที่ มองว่าหลายๆคนเหมือนคะเนหรือเคยคาดเอาไว้มาแล้วด้วยว่ามันจะเกิดขึ้น เหมือนรู้อยู่แล้ว ว่าเดี๋ยวจะต้องเจอเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้หวือหวามากไม่ได้ตื่นเต้นมากนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎานะบางคนมี เรื่องของการประเมินผลงานเหมือนอยู่ในช่วงของเวลาที่เรากำลังจะถูกประเมินนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้จะมีคนเข้ามาจับตาดูเรามากเป็นพิเศษ นะมาดูว่าเราทำงานดีไหม สมควรไหมกับจากการจะประเมินให้เราผ่านบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการฝึกงานหรือทดลองงานมาก่อนหน้านี้เหมือนเดือนนี้อยู่แบบจุดที่แบบเขากำลังจะตัดสินแหละว่าจะจ้างเราต่อไหมหรือจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะช่วงเดือนนี้ก็มีหลายคนเจอสภาวะนี้นะคะ ก็ถือว่าเอางี้ดีกว่า มองว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำอะช่วงครึ่งเดือนแรกไปอะมันค่อนข้างโอเคค่ะช่วงครึ่งเดือนแรกนะเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆอย่างที่บอกไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องให้เราปวดหัว ทำไปเรื่อยๆเหมือนทำงานไปตามหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะแต่หลังจากนั้นนะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะช่วงกลางเดือนอะตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมาแบบกระทันหัน แนะนำว่าให้ตั้งรับเลยรอตั้งรับให้ดี รอตั้งรับให้ดีเพราะถ้าตั้งรับไม่ดีบอกเลยว่าช่วงนั้นจะเหนื่อยเฉพาะช่วงนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะเหมารวมทั้งเดือนคือพี่หมอรู้สึกว่าพลังงานนี้หรือสถานการณ์นี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนอะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เหนื่อย มันก็ไม่ได้เหนื่อยแบบทันทีทันใดแต่มันจะไปเหนื่อยกับช่วงที่เกิดปัญหา นะคะ สถานการณ์ที่ว่าเป็นอะไรได้บ้างพี่หมอเจาะจงให้หนูหน่อยได้ไหมความเป็น Tower เนี่ย ถ้าพูดเรื่องงานเท่าที่เคยเจอบ่อยๆเลยนะต่อให้เราคาดเดาเขาไม่ได้เนี่ยก็จะมาในลักษณะแบบ มีระบบที่มันเปลี่ยนกระทันหัน หัวหน้างานเปลี่ยนกระทันหันทีมมีการเปลี่ยนแปลงเนื้องานมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเราวางแผนมาแบบนี้อยู่ๆถูกเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะไปรับมือกับเรื่องนั้นให้ดีนะคะหรือไม่ก็ใครทำงานเป็นทีมน่ะ แล้วทีมเนี่ยมันมีความแบบดีงามอยู่แล้วเราอยู่กับคนเก่งทำงานดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเตรียมตัวได้เลยค่ะมีเกณฑ์ที่คนในทีมคนนั้นน่ะจะลาออก แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันกระทบเรายังไงกระทบแน่นอนถ้าเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนทำให้ทีมหรือทำให้งานมันเดินหน้าพอเขาออกนั่นหมายความว่าใช่ไหมพอไพ่มันเกิด8ถ้วยตาม Tower ด้วยนะคะพี่หมอมีความรู้สึกว่ามันมีความเสียดายไม่น่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นเลยอะไรเงี้ย หลายครั้งเลยจะเจอแบบนี้ก็เตรียมตัวรับมือนะคะเตรียมตัวรับมือกับ part นี้จะเข้ามาในช่วงประมาณกลางเดือนครึ่งเดือนหลังอะไปแล้วนะคะแต่ส่วนตัวมองว่ามันอยู่ท้ายๆแต่พี่หมออยากจะให้แบบ เตรียมตัวรับมือกันไปเลยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนก็จะดีกว่านะคะ แต่ก็จะบอกว่าโดยรวมเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็ยังสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้นะมันไม่ได้พังนะมันไม่ได้ล้มคลืนนะถ้าใครฟังไพ่บ่อยๆแล้วเห็น Tower อาจจะตกใจ แต่จะบอกว่าด้วยตัวไพ่ก่อนนะมันเหรียญเยอะมากค่ะนั่นแปลว่าความมั่นคงมันก็สูงกว่าแหละมันก็จะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกินที่เราจะรับมือขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เผื่อนะหลายคนก็จะเป็น feel แบบไม่ได้เผื่อถ้าใครไม่เคยฟังหรือไม่ดูดวงเขาจะเจอ part ที่แบบไม่ได้เผื่อใจมาก่อนเลยว่าจะเจอเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคุณได้เข้ามาฟังคุณก็จะโชคดีในแง่ที่ว่าอ๋อนี่ไง เขาพูดไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้นี่ไงฉันก็รับมือทันนะคะประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะรวมถึงใครทำงานประจำแล้ว มีงานเสริมอ่ะเป็นงานแบบแนวแบบ พาร์ทไทม์ก็ฟัง part นี้ได้นะคะเดือนนี้ถือว่าการงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะมีงานเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็จะไม่เปรี้ยงนะไม่ได้เปรี้ยงมากแต่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มักจะมาจากงานเก่า งานที่แบบมาจากลูกค้าเก่าๆคนร่วมงานที่แบบว่าคุ้นเคยกันมาก่อนนะมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วไม่ใช่ลูกค้าใหม่ไปซะทั้งหมด เพราะฉะนั้นหมายความว่าเดือนนี้ไปโฟกัสกับ ลูกค้าเดิมๆอ่ะจะเห็นผลดีกว่าได้งานง่ายกว่าลูกค้าใหม่ๆมีไหมมีค่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเนี่ยพี่หมอมองว่ามันจะได้มาจากลูกค้าเก่าๆนะมากกว่าคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนคนที่เคยจ้างงานกันมาก่อนเนี่ยจะกลับมาถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็เชื่อเถอะว่ามันต้องมาจากลูกค้าเก่าหมายถึงลูกค้าเก่าแนะนำมาประมาณนี้นะคะ ช่วงเดือนนี้สำหรับสายฟรีแลนซ์อิสระเนี่ยสิ่งที่เป็นอุปสรรคและปัญหา มองไปที่เรื่องของการไปเจอกับคนที่ค่อนข้าง toxic นิดนึง นะอารมณ์เหมือนคนที่มีอีโก้ เวลาเราไปคุยหรือเราไปพูดอะไรกับเขาหรือเราไปร่วมงานกับเขาเราจะรู้สึกเหมือนกดดันรู้สึกแบบ ทำไมเราต้องมาร่วมงานกับคนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเจอลูกค้าที่ค่อนข้าง toxic แล้วกันนะคะแต่ก็จะบอกว่าเรารับมือได้นะ เมถุนรับมือได้ค่ะแต่ว่า มันไม่มีใครอยากเจอไงพี่หมอก็จะอ่านไว้ใน part ของอุปสรรคละกันเนาะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะคะมีการถูกเร่งหมายถึงว่ามีโอกาสที่ได้งานมาแล้วเนี่ยอยู่ๆก็เจอเร่งทั้งๆที่จริงๆ deadline ก็ไม่ได้ขึ้นเลยที่พี่หมอเห็นไม่ได้ขึ้น deadline มาเลยนะแบบเราทำงานไม่ทันเพราะว่ามันแบบเจอ deadline นู่นนี่นั่นไม่ใช่ค่ะแต่มันเป็นเกณฑ์ที่แบบงานจริงๆอ่ะเราคุยกันเอาไว้อ่ะเราจะส่งเขาเดือนหน้าก็ยังได้เลยแต่อยู่ๆเข้ามาเร่งอย่างเงี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่เราแบบ ควบคุมยากนิดนึง แต่ถามว่า แล้วหนูจะผ่านไปได้ไหมนะ บางคนอยากฟังแค่คำนี้แหละ ฟังแล้วมันชื่นใจ ก็จะบอกว่าผ่านได้ เพียงแต่ ก็ไม่ง่ายนะ ต้องมีแผนสำรองนิดนึงเวลาเกิด Tower นะคะ เราต้องมีแผนสำรองรอไว้ ถ้าเกิดว่าเรารับงานนี้มาเรามาเจอปัญหาอย่างนี้จริงๆ เราจะรับมือยังไง คิดไว้เลยแผน A แผน B แผน C คิดเผื่อเอาไว้อะค่ะ เวลามันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะเอาตัวรอดได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนกรกฎาคมหลายคนมีการเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้ลูกค้าค่ะ แต่จะบอกเลยนะว่า เราจะเสียเวลาไปกับไอ้โปรเจกต์ใหม่ การนำเสนอเนี่ยเยอะ เพราะเราจะรู้สึกว่าเราพูดไปเยอะมากอะแต่เหมือนขายเยอะ พูดเยอะ แต่กว่าเขาจะตกลง กว่าเขาจะแบบดีลกับเราเนี่ย มันใช้เวลามากๆนะคะ ถ้าถามว่าอ่ะงั้นก็ไม่ต้องไปพูดดีกว่าไหมไม่มันเหมือนจะไม่ได้เลยจะบอกว่ามันได้ไงประเด็นอะที่ขึ้นอย่างเงี้ยคือมันได้ค่ะ แต่มันเหมือนเราต้องพูดเยอะมาก present เยอะมากหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไปประชุมกันหลายรอบมากอย่างเงี้ยกว่ามันจะลงตัวนะคะ ก็มี energy นี้ด้วยนะ แต่ก็เอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ยังค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของการงาน ทีนี้ เราจะมาดูคนที่เป็นธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นพวกแบบนักลงทุนต่างๆนะทิศทางมันเป็นยังไงนะคะ จะบอกว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีเงินหมุนเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะทำยอดทำเป้าอะไรเนี่ยได้ค่อนข้างดีเพราะไพ่เหรียญเยอะมากมันจะไปเอื้อกับสายงานนี้ค่ะ <laughs> กับคนที่ทำธุรกิจนะประกอบกิจการพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเดือนนี้ถือว่ามีเงินหมุนเวียนเข้ามาเยอะเลยค่ะดีเลยทีเดียวเชียวนะคะแต่ก็อยากจะ แนะนำนิดนึงนะความที่เดี๋ยวเราไปดูการเงินจะเห็นชัดขึ้นแต่ว่าตรงนี้พี่หมอพูดก่อน ก็ มันมีความหมุนเวียนดีค่ะแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ของการลงทุนอะไรใหม่ๆแล้วไม่ work นะเดือนนี้เพราะมี Tower เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าให้เริ่มหลังจาก ที่ จริงๆเริ่มหลังเดือนนี้ไปเลย <laughs> ดีกว่าเดือนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการแบบเตรียมตัว คิดก่อนการเงินทุนไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่อยากให้แบบโป้งเดียวลงไปนะคะมันมีโอกาสที่พอเราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่เหมาะเขาไม่ใช่ไม่เหมาะเหมือนแบบเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดอะบางทีเราลงสมมติเป็นแนวซื้อมาขายไป เฮ้ยช่วงนี้กระแสสินค้าตัวนี้กำลังมาเลยหูแล้วเงินเรามันสะพัดมากเลยขายของเดิมเนี่ยมันขายดีมากเลยเราอยากลงทุนกับไอ้สินค้าตัวเนี้ยไอ้สินค้ากระแสตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราลงเลยปรากฏว่าพอคุณลงไปเนี่ย เขาเลิกฮิต เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้แบบใจเย็นๆนะถ้าเป็น part ของการลงทุนใหม่นะคะอันนี้แอบเห็นในไพ่นะคะ แล้วก็สำหรับอาชีพเนี้ยแนวเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการเนี่ยพี่หมอมองว่าในช่วงเดือนกรกฎานะคะคนในครอบครัวเนี่ยจะเข้ามามีอิทธิพลกับเราค่อนข้างเยอะแต่มาในเชิงบวก เหมือนมาช่วย support มาช่วยสนับสนุนมันก็จะทำให้กิจการงานของคุณเนี่ยมั่นคงมากขึ้นมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับสายธุรกิจเจ้าของกิจการพ่อค้าแม่ค้านักลงทุนนะคะ ต่อมา อันสุดท้าย part การงาน part สุดท้ายที่ทุกคน หรือหลายๆไม่ใช่ทุกคนหลายๆคนเจออยู่หรือกำลังคิดอยู่นะคะก็คือตกงานหรือว่ากำลังมองหางานใหม่นะทิศทางในเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงนะคะต้องบอกว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์แล้วค่ะของการได้นัดสัมภาษณ์มีข้อเสนองานใหม่ๆเข้ามา แล้วมองว่ามากกว่าหนึ่งงาน มากกว่าหนึ่งงานอย่างน้อยๆต้องมีงานนึงแต่คิดว่ามากกว่าหนึ่งงาน มีหลายข้อเสนอนั่นเองนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานมาจากคนรอบตัวนี่แหละแนะนำให้นะเป็นเพื่อนคนรู้จักคนที่เคยร่วมงานกับเรามาก่อนเห็นปะ ตรงกับอะไรอะฟรีแลนซ์อะ ที่พี่หมอบอกอะนะแต่อันนี้เราคนตกงานหางานใหม่แต่พูดให้ฟังว่าพลังงานมันคล้ายกันนะคะฟรีแลนซ์เขาก็ขึ้นนะแบบว่าลูกค้าเก่าแนะนำมาอันนี้คล้ายกันนะคนที่เราอาจจะเคยไปทำงานในบริษัทเขาแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้ผ่าน โปรหรือเราออกมาไปทำที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้เราตกงานเราไปคุยกับพี่ที่ทำงานเก่าเนี่ยเขาแนะนำให้มาสมัครอันเนี้ยมันเป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็จะมีโอกาสสูงที่จะได้มาจากคนพวกนี้ ถ้าถามว่าแล้วงานที่เข้ามาในเดือนนี้เนี่ย ควรรับไว้เลยไหมอันนี้แหละประเด็นคือจะบอกว่าโอกาสของคนตกงานมันมาแล้วนะแต่สิ่งที่ไพ่เขาเห็นต่อไปอะค่ะคือเขาอยากจะบอกว่า ไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีเมถุนที่กำลังมองหางานใหม่หรือที่กำลังตกงานอยู่เนี่ยรีบตัดสินใจรับข้อเสนอหรือรับงานที่เข้ามาในเดือนนี้ถามว่าทำไมอ่ะมันไม่ดีหรอคือมองว่ามันมีเกณฑ์ที่ จะไปเจอกับ ข้อเสนอเงื่อนไขหรือสัญญาที่ไม่ค่อยเป็นธรรมรับได้แต่อยากจะให้ไปรับช่วงปลายปลายเดือน หรือไปคิดไปตัดสินใจในช่วงนั้นอะไรที่เข้ามาในช่วงแรกเหมือนความแน่นอนมันยังไม่ค่อยมีนะคะเพราะมันมี Tower รออยู่ท้ายตอนท้ายมันสามารถเกิดได้ก็ให้แบบ มันนิ่งก่อนอะให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึงหรือจะไปตัดสินใจรับในเดือนหน้าก็ไม่สายอันนี้บอกเลยก็ไม่สายนะคะมองว่ามันยังมีโอกาสอยู่ในเดือนข้างหน้าด้วยซ้ำนี่แหละยังไม่เห็นไพ่เดือนหน้าหรอกแต่ดูจากทิศทางแล้วมันดูแนวโน้มไปทางนั้นแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดอยากรับก็จะบอกว่า คือบางคนน่ะตัวเลือกในชีวิตมันน้อยพี่หมอเข้าใจนะจะมาให้นั่งรอไปตลอดไม่ได้หรอกพี่งานมันเข้ามาแล้วก็ต้องเอาไว้ก่อนอันนี้เข้าใจได้เลยค่ะก็จะบอกว่าไม่เป็นไรนะรับไปก่อนก็ได้ถ้าคิดแบบนั้นนะถ้าเราต้องการเงินเราต้องการงานเนี่ยรับไปก่อนแต่อย่าไปคาดหวังเรื่องความมั่นคง เพราะมองว่าเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนอีกแน่ๆแบบอันนี้ไม่ work พอเข้าไปทำแล้วไม่ work เลย รู้สึกถูกเอาเปรียบ นะก็จะเจอ part เนี้ยคุณก็จะเปลี่ยนอยู่ดี ถ้าคิดว่าอยากจะลองก่อนได้แต่อย่าคาดหวัง อันนั้นคือ energy ของคนที่ตกงานนะคะแต่จะบอกว่าไม่มีเลยอ่ะมันพูดคำนั้นไม่ได้มันค่อนข้างชัดเลยว่ามีโอกาสเข้ามามีข้อเสนอเข้ามา แต่พี่หมอเนี่ยไม่ได้พูดคำว่าข้อเสนอที่ดีเลยนะในเดือนนี้สังเกตดูได้นะถ้าเกิดว่าไพ่เขาบอกว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีเนี่ยก็จะพูดคำนั้นออกไปนะแต่เดือนนี้ใช้คำว่ามีข้อเสนอใหม่งานใหม่อย่างเงี้ยมีการนัดสัมภาษณ์ใหม่ๆมีการได้ข้อเสนอมาจาก คนร่วมงานเขาแนะนำคือถ้าคุณรู้สึกดีมันเป็นข้อเสนอที่ดีมันจะเป็นแค่ความรู้สึกแวบแรกค่ะ อ่ะถ้าพี่หมอแบบหลุดพูดคำนี้ไปนะเพราะว่าพูดไปเรื่อยหมายถึงว่าพูดแบบติดติดติดกันบางทีเราอาจจะลืมนะคะแต่ค่อนข้างแน่ใจว่าไม่ได้พูดคำนี้ออกไปนะแต่ถ้าพูดออกไปนั่นหมายความว่า ต้องการให้เคลียร์นะเลยย้ำ มันจะดูดีแค่ในตอนแรกค่ะดูดีแค่ตอนที่เราฟังมันหรือเขาเสนอมาแต่พอไปทำเนี่ยมันจะยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเดือนนี้ ก็ไม่ต้องรีบร้อนแต่ถ้าใครรู้สึกว่า ช้อยหรือตัวเลือกในชีวิตเราอ่ะข้อจำกัดในชีวิตเราอ่ะมันเยอะเราจำเป็นต้องรับก็ไม่เป็นไรรับก่อนได้เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวชาวลัคนาราศีเมถุนอ่ะคุณจะมีโอกาสใหม่เข้ามาอยู่ดีอันนี้คือสิ่งที่เห็นนะคะ ภาพรวมการงานก็ถือว่าเป็นจังหวะที่มีการเริ่มต้นบางอย่างแหละแต่ว่ามันก็จะยังตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอยู่ดี ในทุกๆสายอาชีพเลยเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวัง วางแผนให้รอบคอบนะคะ แล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเขาไม่ได้ห้ามเราทำงานเขาไม่ได้ห้ามเราตัดสินใจแต่อยากให้เราใจเย็นๆกับทุกๆข้อเสนอทุกๆโอกาสที่มันเข้ามาในเดือนนี้มันแฝงความไม่แน่นอนมันแฝงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเอาไว้เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจเท่านั้นเลยนะคะเอาล่ะเรามาหงายไพ่การเงินกันดีกว่าค่ะมาดูซิว่าการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะในช่วงเดือนกรกฎาได้ไพ่อะไรมาบ้างนะคะ สำหรับการเงินค่ะ High Priestess ค่ะใบแรก3ถ้วย คิงไม้3เหรียญ8ถ้วย Hierophant King ดาบ Devil เห็นไหม ขึ้นช่วงเดียวกับการงานเลยนะคะ7ดาบแล้วก็ Emperor อ่ะเราเริ่มที่รายรับนะคะ เวลาอ่านการเงินถ้าให้เข้าใจง่ายพี่หมอก็จะแยกรับจ่ายโชคลาภให้แล้วกันเนาะรับจ่ายโชคลาภแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์พิเศษถ้ามันเห็นก็จะพูดให้ฟังนะคะ ดูที่รายรับก่อน รายรับในเดือนนี้ใครที่มีรายได้ประจำก็ปกตินะคะ ปกติไป แต่ถ้าคุณแบบทำงานประจำแล้วมีอาชีพเสริมก็ฟังเพิ่มได้นะ คือมองว่าเดือนนี้มันมีเกณฑ์ของการได้เงินมาหลายทางค่ะ แล้วก็ มันก็จะมาจากพวกรายได้เสริม แต่มองว่าการเงินอ่ะเหมือนมีใคร support หรือสนับสนุนชาวลัคนาราศีเมถุนอยู่แบบลับๆนะ มีนะ ได้เงินหรือว่าได้เงินมาแล้วบอกใครไม่ได้ก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเรายังไม่ได้พูดเรื่องรายจ่ายนะ เรายังไม่ได้พูดเรื่องรายจ่ายกัน จะบอกว่ารายรับก็ได้มาแล้วแอบแอบซุกๆไม่บอกใคร มีรายรับที่แบบไม่อยากบอกใครอะไรเงี้ย เพราะกลัวว่าต้องจ่ายอะไรบางอย่างออกไปอย่างเงี้ยก็ได้ ความเป็นไฮพิเทศอะแต่พี่หมอมองว่ามันพูดถึงการได้รับการสนับสนุนแบบลับๆ มีคน support แบบลับๆ มีคนคอยช่วยเหลือแบบลับๆ โดยที่เขาไม่ได้แบบ เปิด หรือคือเขาไม่ได้อยากให้เราไปบอกใครอะว่าเขาช่วยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายรับของเราได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ ได้อะไรแบบนั้นเข้ามาค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการวางแผนให้คำปรึกษาอยู่เบื้องหลังคนอื่นน่ะ เดือนนี้เงินดี ยิ่งถ้าเป็นคุณเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย เดือนนี้เงินดี นะ งานคุณมันสร้างเงินให้คุณได้นะคะ ก็ มีการดีลการเจรจาอะไรบางอย่างด้วยนะ ลับๆอ่ะ มีนะ แต่พี่หมอจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายเนี่ย ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะ คือมันขึ้นทั้งHierophant นะคะ High Priestess Devil 7ดาบ อะไรที่มันผิดขั้นผิดตอนผิดอะไรอย่างเงี้ยรายรับลักษณะแบบได้มาแบบผิดเดือนเนี้ย คือต้องแยกอะพี่หมอมองว่ามันได้ค่ะ ไม่รู้อะมันต้องเหมือนมีคนสายเทาๆเข้ามานั่งฟัง ก็ทำได้แล้วมันก็จะได้เงินจากตรงนั้นค่ะ แต่ในอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมอันนี้ไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดว่าในเดือนเนี้ย ใครที่มีเรื่องพวกเนี้ยอยู่รอบๆตัวเนี่ย เรื่องเทาๆอะไรเงี้ยคุณมีเกณฑ์ได้เงินจากอะไรอย่างนั้นนะที่คุณรู้แล้วกันนะคะ มันมีเข้ามานะ แต่ก็อยากจะพูดแค่ว่าเขาขึ้นไฮโลแฟนเตือน ก็คิดให้ดีแล้วกัน <laughs> คิดให้ดีก่อนจะทำอะไรนะ คิดให้ดี นะคะ ทีนี้รายจ่าย ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ มองว่ามันจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับ connection การสร้างสังคม การเข้าสังคม เรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนรักก็ได้นะคะ หมดเงินไปกับการซื้อของขวัญไป กำนันใครอะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนต้องใช้เงินไปในลักษณะนั้นค่อนข้างเยอะในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะแล้วก็ในการเปย์ด้วยนะเปย์คนรักเนี่ยอันนี้ขึ้นเยอะมากเลยเดือนเนี้ยนะคะ แล้วก็เสียเงินแบบ จำใจเสีย จำใจเสียไม่อยากเสียเลยเงินก้อนเนี้ยโดนบังคับให้จ่ายนะคะ ภาษีค่าปรับ ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยไม่ได้อยากจ่ายก็ต้องจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเลี่ยงไม่ได้ด้วยค่ะบอกเลยนะ ก็ระวังนะคะ แล้วก็รายจ่ายที่เกี่ยวกับการใช้เงินเพื่อสนองอารมณ์ตัวเองนะความอยากต่างๆนานานะ ซื้อแบบประชดอะ ไม่ได้แบบอยากจะได้ของสิ่งนั้นจริงๆหรอกแต่แค่รู้สึกว่าต้องใช้เงินซื้ออันเนี้ย จะบอกว่าเดือนเนี้ยก็มีเกณฑ์ หลายมันขึ้นเหมือนอยากเอาชนะด้วยอะ แล้วก็ เมถุนน่ะ จะพูดยังไงดี มันมีเกณฑ์ของการเสียเงินแบบถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะขึ้นเดวิล7ดาบ อยากให้พิจารณา ข้อสัญญาต่างๆให้ดีอันนี้เราเตือนกันแล้วในเชิงธุรกิจเหมือนจะพูดไปละแล้วก็ฟรีแลนซ์พี่หมอก็มีพูดไปแล้วนะว่ารับงานอะไรมาเนี่ยมันจะดูมีความเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรบางอย่างที่เราแบบ ต้องรับมือช่วงปลายเดือนในไพ่มันขึ้นอยู่จังหวะเดียวกันนะคะก็ พยายามรอบคอบนะจะใช้จ่ายกับอะไร ระวังมีทรงมีสายอะไรโทรเข้ามามิจฉาชีพเนี่ยยังฮอตยังฮิตนะคะศัตรูในที่มืดเนี่ยขึ้นเลยมิจฉาชีพนี่นับเลยเข้าข่ายเลยก็ระมัดระวังให้ดีนะคะรายจ่ายต่างๆประมาณนี้ ในส่วนของโชคลาภ หรือว่า ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคความเดวิลกับเจ็ดดาบเนี่ยไม่เหมาะค่ะยังไม่มีโชคทางด้านนั้นนะคะแต่ไปเห็นโชคทางด้านอื่นแทนอย่างที่พี่หมอพูดไปตอนต้นเลยรายรับอ่ะมันมีคนได้เงินแบบลับๆอ่ะมีคนสนับสนุน support ลับๆอ่ะเดือนนี้เรื่องโชคลาภก็ขึ้นคล้ายกันนะคะเหมือนแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบมีอายุหน่อยอ่ะเขาแบบคอย support คอยช่วยเหลือทางการเงินแต่ว่ามันบอกใครไม่ได้ มันมีเกณฑ์นี้มันเหมือนบางทีแบบเราโตแล้วอย่างเงี้ยแต่แบบเราเดือดร้อนเราก็ไม่อยากจะแบบพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ แต่ปรากฏว่าแม่เนี่ยมีความสังเกตเห็นความผิดปกติในตัวเราอะได้ง่ายเขาก็จะแบบเอาเงินแม่ไปเอามาแต่อย่าเพิ่งไปบอกพ่อนะเดี๋ยวพ่อบ่นเห็นปะ มันเป็นได้นะคะก็คือเป็นโชคแนวนี้ไปนะ สิ่งที่อยากเตือนเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือน กรกฎาของชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นเกณฑ์พิเศษนะก็คือให้ระวังเรื่องคดีความเอกสารต่างๆที่มันข้องเกี่ยวกับ สัญญา อันนี้เขาเตือนแล้วเตือนอีกนะพี่หมอพูดซ้ำแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าระวังหน่อยนะคะ แต่ก็มีข้อดี นิดนึงเหมือนกันไอ้ไพ่พวกเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเป็นเราเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเดิมเรื่องเก่าอ่ะมันมีปัญหาอยู่แล้วอ่ะมีคดีความมีเอกสารที่เราต้องเคลียร์แล้วมันเกี่ยวกับตัวเงินเนี่ย อันนี้จะบอกว่าในเดือนเนี้ยมันมีเกณฑ์ที่เราจะได้รับ ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มาช่วยประเด็นนี้ให้เราผ่านพ้นไปได้ก็ได้ทั้งสองแบบอะทั้งเสียและได้นะ แต่ก็มองว่ามีประเด็นพวกนี้เข้ามาคอยระวังไว้ให้ดีแล้วกันนะคะเกี่ยวกับพวกกฎหมายอะ ส่วน เรื่องอื่นก็ไม่มีแล้วค่ะสำหรับเดือนกรกฎาการเงินนะมองว่า ถ้าให้สรุปอะรายรับเนี่ยมันดีมีช่องทางเข้ามาเยอะนะคะงานลับๆงานเบื้องหลังคนมีอำนาจผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วย support เนี่ยมันมีเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายจ่าย ที่ยังเยอะอยู่และมีรายจ่ายพิเศษที่แบบมันต้องระวังมากเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แค่ต้องคอยระวังให้ดีไม่ได้บอกว่าทุกอันที่ทายไปเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนทุกเรื่องนี่คือดวงรวมพี่หมอก็จะพูดทุกอย่าง ก่อนให้เห็นแบบชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมากแต่แค่ระวังไว้อันไหนเป็นเรื่องดีก็รับไปอันไหนเป็นเรื่องไม่ดีก็แค่ระวังไว้แค่นั้นเลยนะคะอันนี้ก็คือการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 จบคลิปนี้ก็ใครยังไม่ได้ฟังซีรีส์ไตรมาสเนาะไปลองฟังกันนะคุณจะเห็นเลยว่าอ๋อเรื่องดีอย่างนี้ชนกันเลยเนี่ยใช่เลยแปลว่าเดือนนี้แหละชัดแหละเรื่องดีออกไปแล้วหนึ่งเรื่อง เรื่องไม่ดีเรื่องนี้นี่อ๋อเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นในเดือนนี้หรอโอเคเดี๋ยวรับมือแค่นั้นเลยค่ะทุกคนมันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะไปฟังกันได้นะพี่หมอมีการลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็จบคลิปนี้เนี่ยก็ยังคงมีความรักกับสุขภาพนะคะฝากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยของเดือนกรกฎาคมประมาณนี้ก่อนจะไปก็เหมือนเดิมขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะที่อยู่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะขอบคุณทุกการกด like การกดแชร์การกดติดตามคอมเมนต์แนะนำติชมนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขออภัยค่ะหากในคลิปเนี่ยมีเนื้อหาหรือมีส่วนไหนที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าฟังแล้วมันแบบ ขัดขัดติดติดไม่ชอบไม่ถูกจริตก็ต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้านะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ